ฉันจดจำถ้อยคำครูผู้ศักดิ์สิทธิ์
สั่งสอนศิษย์ให้รู้จักรักศักดิ์ศรี
รู้จักงานการเอื้อนเอ่ยเผยวาจี
ถ้อยวาทีพริ้งไพเราะเสนาะกัน
จักจดจำคำสอนดีมีความหมาย
จนชีพวายมิคลายไปให้แปรผัน
พระคุณครูผู้หวังดีมีอนันต์ ชั่วชีวันไม่ลืมครูผู้สอนใจ
ในฐานะที่ เป็นบุคลากร ในสถานศึกษาแห่งนี้ครับ ก็ มีความรู้สึก ในวันที่ท่านผู้อำนวยการ จะเกษียณอายุราชการ ในวันสองวันข้างหน้านี่ มีความรู้สึก หลายๆสิ่งหลายๆอย่างละคนมา ในจิตใจของครูผู้สอนครับโดยเฉพาะตัวผมนี่กับท่านผู้อำนวยการนี่ถือว่า อยู่ด้วยกันคุกคีตีมงมาด้วยกันหลายสิบปีครับ ก็ในฐานะผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านครับ ก็รู้สึกคิดถึง ครับ ห่วง ทั้งห่วงหาอาวรณ์ท่านหลายๆอย่างเพราะทุกเช้าทุกวันเคยทำกิจกรรมร่วมกันณสถานศึกษาแห่งนี้ครับ ซึ่งด้วยความรู้สึกจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้ท่าน ได้เกษียณอายุราชการไปนะครับ เพราะถือได้ว่า ท่านอยู่ที่นี่ก็สร้างความสุข ความสนุกสนานให้กับพวกเราทุกๆคนครับ แต่ก็เป็น ในวิถีทางชีวิตราชการ 60 ปีก็ต้องมีวันนี้นะครับ การเลือกเส้นทางเดินนั้นมีทางเดียวที่ต้องเดินได้ก็คือเส้นทางสายที่ 61 เท่านั้น ในฐานะที่ท่านจะเกษียณอายุราชการไปนะครับก็ กราบวิงวอนคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ในสากลโลกตลอดถึงองค์พระธาตุพนม ครับเจ้าพ่อคำแดง สิ่งที่เราเคารพนับถือของเราชาวอำเภอบ้านแพงครับช่วย ดลบันดาลให้ ท่านผู้อำนวยการธวัชศรีรักษาได้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงครับ ท่านคิดถึงเราก็มาเยี่ยมพวกเราได้ทุกๆวันนะครับด้วยความเคารพครับขอบคุณมากครับ
เนื่องในโอกาสวันเกษียณอายุราชการของท่านผู้อำนวยการผอ.ธวัช ศรีรักษานะคะ ดิฉัน บุคลากรในโรงเรียน ที่ได้ร่วมงาน กับท่านอยู่ใต้บังคับบัญชาท่านมา 10 ปีนะคะ ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อวยพรให้ท่านผู้อำนวยการธวัช ศรีรักษา มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอยกย่องท่านคือผู้สามารถ ท่านเปลืองปราด มากล้นจนเกษียณ บนหนทางที่สร้างสรรค์ที่ภาคเพียร จนเกษียณวันนี้ที่ภาคภูมิ ครับในฐานะ กับผมนะครับนายเอกลักษณ์มลศิรินะครับในฐานะที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชา ของท่านผอ.ธวัช ศรีรักษาผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนกลาง ที่จะได้เกษียณอายุราชการ ในปีนี้นะครับ ก็ในฐานะตัวเองนะครับเป็น ลูกศิษย์ลูกหา นะครับก็ขออวยพรให้นะครับ คุณครู ท่านผอ.นะครับจง มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับ ใน การร่วมงานนะครับตลอดเวลา 7 ปีนะครับที่อยู่ที่โรงเรียนบ้านดอนกลางแห่งนี้นะครับที่ มีท่านผอ.ธวัชนะครับ เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับ ในการดำเนินชีวิต นะครับแล้วก็ ให้คำ นิยามดีๆนะครับไปใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับตลอดจน นะครับการทำงานนะครับทำให้ ตัวข้าพเจ้าเนี่ยภาคภูมิใจนะครับ ใน ท่านผอ.นะครับก็โอกาสสุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ทั่ว ประเทศไทยนะครับทั่วโลกนะครับ และชาวจังหวัดนครพนมก็ครับก็มีองค์พระธาตุพนม นะครับพญาศรีสัตนคราชนะครับปกปักรักษา นะครับ ครอบครัวท่านผอ.ธวัช ศรีรักษานะครับ และก็ตัวท่านเองนะครับ ให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งไปครับ ขอบคุณครับ ขอให้ผอ.มีความสุขในวัยเกษียณมากๆนะครับ
มีความสุขมากๆนะครับ